เราก็ได้มาแล้วนะจ๊ะสำหรับเจ้านัมจูโลชั่นวิตามินเกาหลี หัวเชื้อเข้มข้นที่เข้มข้นกว่าโลชั่นทั่วไปถึง สาม เท่าดูแพ็กเกจด้านในคือแบบ กิ๊บเก๋คือแบบปังมากคือแบบเห็นแพ็กเกจก็คือแบบรับรู้ถึงความปังแล้วขนาด หนึ่งร้อย กรัมนะจ๊ะคือแบบแบบเข้มข้นเลยให้ดูว่าความเข้มข้นอันนี้คือด้านในนะ อันนี้แพ็กเกจด้านในเป็นกระปุกด้านในดูความเข้มข้น คือมีเนื้อแต่มีความแบบแน่นให้ดูเนื้อก่อนว่ามันมีความแน่นขนาดไหนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาให้ดู เนื้อด้านในกัน นี่ดู ความเนื้อที่แน่นๆเมื่อกี้ดูความแน่น แต่พอมาดูมาลงผิว พอมาลงผิวแล้วจะให้ดูผิวแบบชัดๆ เมื่อมันมาลงผิวแล้วนะจ๊ะ ดูเขาจะแตกตัวเป็นสารบำรุงทันที แล้วก็บำรุงถึงผิวของเราอย่างแท้จริงเลย ดูนะ ดูแตกตัวเป็นสารบำรุงเลย อาจจะดูเมื่อกี้ว่าเฮ้ยมันอาจจะเหนียวเหนียวหรือเปล่า มันแบบดูแน่นๆแปลกๆ แต่พอมันมาลงผิวแล้วนะจ๊ะ